คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนอื่นนะผมอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ลงนะครับ มาดูใบแรกนะผมดับล่างนะผมของอาจารย์อินทร์เทวนครนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับล่างหกนะผมดับผ่านนะครับ หวยออกล่างสองเก้านะครับงวดที่แล้ว ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับขาดล่าง หกนะครับ ไม่มีหกมาล่างนะครับผมของอาจารย์อินทร์เทวนครงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกระดับล่างนะผมของอาจารย์อินทร์ มาดูดับล่างสายแข็งนะผมของอาจารย์ชนะพลนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับล่าง สี่นะผมหวยออก สองเก้านะผมดับผ่านนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับล่างหกนะครับ ดับขาดล่างหกนะผมของอาจารย์ธนพลงวดนี้ ตามสถิตินะครับผมเก้างวดนะผมอาจารย์ก็ให้ดับผ่านทุกงวดนะครับย้อนหลังนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกระดับล่างสายแข็งนะครับ มาดูดับขาดล่างนะผมของคุณหมูก้านทูบนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับขาดล่างสี่นะผมดับผ่านนะครับหวยออกล่างสองเก้านะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับขาดล่างสองนะครับ ดับล่างสองนะผมของคุณหมูก้านทูบงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับท่านผู้ชม มาดูดับขาดล่างนะผมของ แอด เค อี นะผมหรือแอดกี้นะครับ งวดที่แล้วจานให้ดับล่างสองนะผมหลุดนะครับงวดที่แล้ว หวยออกล่างสองเก้านะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้จานให้ดับล่างศูนย์นะครับ ดับขาดล่างศูนย์นะครับผมของ แอดกี้นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผม มาดูดับขาดล่างของอาจารย์นิธิณเมืองย่านะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับขาดล่างเก้านะผมหลุดนะครับหวยออกล่างสองเก้านะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับล่างศูนย์นะครับ ดับขาดล่างศูนย์นะผมของอาจารย์นิธิณเมืองย่างวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับท่านผู้ชม มาดูดับขาดล่างนะผมของอาจารย์เวียงพิงนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับล่างสองนะผมหลุดนะครับหวยออกล่างสองเก้านะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับล่างแปดนะครับของอาจารย์เวียงพิง ดับขาดล่างแปดนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผมกับดับล่างของอาจารย์เวียงพิงนะครับ มาดูดับขาดล่างนะผมของหมาดำนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับขาดล่างสองนะผมหลุดนะครับงวดที่แล้ว หวยออกล่างสองเก้านะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับล่างสี่นะครับ ดับขาดล่างสี่นะครับงวดนี้ของหมาดำนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับดับล่าง ของหมาดำนะครับงวดนี้ มาดูดับล่างนะผมของอาจารย์สายทานน้ำใสนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับล่างสี่นะผมดับผ่านนะครับหวยออกล่างสองเก้านะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับขาดล่างหกนะครับผมของอาจารย์สายทาน เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับดับล่างนะครับของอาจารย์สายทานนะครับงวดนี้ มาดูดับขาดล่างนะผมของอาจารย์นรพลนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับล่างเจ็ดนะผมดับผ่านนะครับหวยออก ล่างสองเก้านะครับงวดที่แล้ว ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับขาดล่างสี่นะครับ ไม่มีสี่มาล่างนะครับงวดนี้ของอาจารย์นรพล เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผม มาดูดับขาดล่างนะผมของ ใบไผ่สีทองนะครับงวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับล่างเก้านะผม หลุดนะครับ หวยออกล่างสองเก้านะครับงวดที่แล้ว ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับขาดล่างเก้านะครับ ดับเก้าเหมือนเดิมนะครับของใบไผ่สีทองนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูอีกใบนะผมดับล่างนะผมของใบหนาดนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับล่างเจ็ดนะผม ดับผ่านนะครับหวยออกล่างสองเก้านะครับงวดที่แล้ว ตามกันต่อนะครับงวดนี้ อาจารย์ให้ดับล่างเจ็ดเหมือนเดิมนะครับของใบหนาดนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับท่านผู้ชม มาดูดับขาดล่างนะผมของ อาจารย์หนุ่มเชียงใหม่นะครับ งวดที่แล้วอาจารย์หนุ่มให้ดับล่างสี่นะผมดับผ่านนะครับหวยออกล่างสองเก้านะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับล่างแปดนะครับ ไม่มีแปดมาล่างนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับดับล่างนะผมของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ มาดูดับขาดล่างนะผมของทีมงานกลุ่มหวยลิขิตฟ้านะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับล่างแปดนะผมดับผ่านนะครับ หวยออกล่างสองเก้านะครับงวดที่แล้ว ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับล่างเก้านะครับ ไม่มีเก้ามาล่างนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับดับล่างนะผมของทีมงานกลุ่มหวยลิขิตฟ้านะครับ มาดูดับแต้มล่างนะผมของอาจารย์เวียงพิงนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับแต้มล่างศูนย์นะผมดับผ่านนะครับหวยออกล่างสองเก้านะครับเท่ากับหนึ่งแต้มนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับ แต้มล่างหนึ่งนะครับ ก็เท่ากับดับสองตัวล่างดังนี้นะครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับสองเก้า เก้าสองนะครับสามแปดนะครับ สี่เจ็ดนะครับห้าหกหกห้านะครับเจ็ดสี่นะครับผมแล้วก็แปดสามนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกระดับแต้มล่างนะผมของจันเวียงพิง มาดูดับแต้มล่างนะผมของอาจารย์ลักกันพารวยนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับแต้มล่างศูนย์แต้มนะครับหนึ่งแต้มแล้วก็เก้าแต้มนะครับ ก็จะได้ดับสองตัวล่างดังนี้นะครับ ศูนย์ ศูนย์นะครับห้า ห้านะครับหนึ่ง เก้า เก้า หนึ่งนะครับสอง แปด แปด สองนะครับ เจ็ด สาม สาม เจ็ดนะครับสี่ หก หก สี่นะครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับสอง เก้า เก้า สองนะครับ สาม แปด แปด สามนะครับสี่ เจ็ด เจ็ด สี่นะครับห้า หก หก ห้านะครับ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์นะครับหนึ่ง แปด แปด หนึ่งนะครับสอง เจ็ด เจ็ด สองนะครับ สาม หก หก สามแล้วก็สี่ ห้า ห้า สี่นะครับจานให้ดับสองตัวล่างงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกระดับแต้มล่างนะผมของ กลุ่มรักกันพารวยนะครับ มาดูดับคู่ล่างสิบชุดนะผมของอาจารย์เก้านะครับ งวดที่แล้วหวยออกล่างสองเก้านะครับผมอาจารย์ก็ให้ดับสองตัวล่างผ่านนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับสองตัวล่างมานะครับ สามแปดนะครับสี่เจ็ดนะครับห้าหกหกห้านะครับ เจ็ดสี่นะครับแปดสามนะครับเก้าสองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับผมแล้วก็สองเก้านะครับ อาจารย์ให้ดับสองตัวล่างงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผมกระดับสองตัวล่างของอาจารย์เก้านะครับ ตามสถิติย้อนหลังนะครับผมห้างวดยังไม่หลุดนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูดับสองตัวล่างนะผมของอาจารย์มาลินะครับ งวดที่แล้วหวยออกล่างสองเก้านะผมอาจารย์ก็ให้ดับสองตัวล่างผ่านนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับสองตัวล่างมานะครับสี่ห้านะครับสี่เจ็ดนะครับแปดห้านะครับแปดเจ็ดนะครับ ศูนย์เก้านะครับ ศูนย์เก้านะครับหนึ่งหกแล้วก็สามสองนะครับ อาจารย์ให้ดับ สองตัวล่างงวดนี้นะครับ ดับตรงๆนะครับผมของอาจารย์มะลินะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ